เรื่องราวเกี่ยวกับความเก่งกาจแผลงๆ ซึ่งบุคคลและสงฆ์อื่นยากจะทำได้ ยังมีเรื่องพิลึกพิลั่น มาเล่าลือสืบต่อกันอีกมากหลายกระทงความ อย่างกับอีกครั้งหนึ่ง ทางปัตตานี ท่านไปปัตตานีและสงขลาตามคำอาราธนานิมนต์ ให้ไปประกอบพิธีมงคลทางพุทธศาสนา ได้มีคนนอกศาสนาสติไม่ใคร่เรียบร้อย มักชอบตลบตะแลงลิ้นพ่นหาว่าพระสงฆ์ไทยไม่ดีจริงไม่เก่งจริง กล่าวท้าทายกระทำว้าวุ่นหลายครั้งหลายคราต่อภิกษุสงฆ์ไทยหลายองค์ และวันที่เขาจะเจอดีก็มาถึง เมื่อหลวงพ่อจงต้องเดินทางผ่านสวนยางพาราของเขาไป เห็นมีไฟป่าลุกไม้อย่างรุนแรง แล้วลามเข้าหาสวนยางของเขา เขาผู้นั้นได้ร้องเอ็ดตะโร และคร่ำครวญต่างๆนานาว่าฉิบหายแล้วฉิบหายแน่ หลวงพ่อจงเห็นเป็นการน่าเวทนา จึงพูดขึ้นว่าไม่ฉิบหายน่า พูดแล้วท่านก็ปีนขึ้นไปบนยอดกอไผ่จีนที่ขึ้นอยู่ข้างทาง เอายอดไผ่มาอมในปากสะบัดไปแล้วร้อง ดับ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  ซึ่งอีก10 นาทีต่อมาไฟป่าก็ดับโดยอัศจรรย์ ทำคนนอกศาสนาคนนั้นเกิดอาการตะลึงจังงัง และแต่นั้นมาก็ไม่กล้ากระทำวุ่นวายท้าทายใครต่อใครในพุทธศาสนาอย่างคนปากพล่อยสามหาวอีก พร้อมทั้งมีจิตใจหันไปเคารพศรัทธาเลื่อมใสต่อภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งสืบไปในระยะหลังของชีวิต ครั้งหนึ่งมีนายทหารชั้นร้อยโท ผ่านศึกอินโดจีนเป็นคนพิการขาขาดได้ไปขออาศัยอยู่ด้วย หลวงพ่อจงก็ไว้วางใจ มอบให้เป็นผู้เก็บรักษาเงินของวัด อยู่มา2 ปีเศษ เงินของวัดก็สูญหายไปเรื่อยๆ มากบ้างน้อยบ้าง แต่หลวงพ่อจงก็ไม่เคยเป็นห่วงเอาธุระซักไซ้ดูว่าอย่างไร สืบมาไม่นานหลวงพ่อจงได้เงินมาหมื่นเศษ ก็มอบให้ไว้อีก โดยบอกว่าเงินนี่จะเอาไว้ทำโบสถ์ ให้รักษาไว้ให้ดีหน่อย ต่อมาเมื่อถึงเวลาต้องการใช้เงิน คนผู้นั้นกลับตอบปฏิเสธว่าเงินไม่มีเสียแล้ว หลวงพ่อจงกล่าวซักว่า ก็ให้เก็บไว้บอกว่าจะเอาทำโบสถ์ ทำไมว่าเงินไม่มี พูดเป็นคนเสียสตินี่ อีก4 วันต่อมาบุรุษพิการขาขาดผู้นั้น ได้กลายเป็นคนบ้า บ้าขนาดหนัก และมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง7 วัน ก็เกิดมีอาการคลุ้มคลั่ง ขนาดตรีทูต จนป่วยเป็นไข้อย่างแรง ถึงเสียชีวิต